สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดือนหนึ่งเนี่ยมันผ่านไปเร็วเหมือนกันนะคะ แล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับนานาต์พยากรณ์ และนี่ก็เป็นคำทำนายประจำเดือนกรกฎาคมปี 65 นะคะ เดือนนี้มีความสำคัญมากเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนสำหรับทุกคนเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเดือนนี้เนี่ยนะคะมฤตยูย้ายค่ะนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ ของแต่ละลัคนาราศีเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายกันเนี่ยนะคะ คุณรู้หรือยังคะว่าตัวเองเนี่ยลัคนาอะไร ลัคนานะคะไม่ใช่ราศี ลัคนาเนี่ยจะใช้เวลาเกิดของคุณในการคำนวณหาด้วยในขณะที่ราศีจะใช้แค่วันเดือนปีนะคะ จึงทำให้การดูแบบลัคนาเนี่ยแม่นยำและตรงจุดกว่ามาก ถ้าใครยังไม่ทราบนะคะ แนะนำว่าให้ไปผูกดวงก่อนที่แอดไลน์นะคะ LINE Official ของซินแส ZINSAE นะคะ มีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะ กรอกรายละเอียดให้ครบนะคะ แล้วก็อย่าลืมเวลาเกิดของคุณนะคะสำคัญมาก ใส่โค้ดเชิญนะคะ ที่นานาได้ให้ไว้ค่ะ NANAT นะคะ กดผูกดวงแค่นี้คุณก็จะทราบว่าตัวเองลัคนาอะไรแล้วค่ะ หากเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณก็พร้อมที่จะรับฟังคำทำนายแล้วค่ะอ้าวและตรงนี้นะคะก็ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ มาถึงชาวลัคนาราศีมีนกันบ้างนะคะ บอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่สำคัญของคุณอีกเดือนหนึ่งนะคะ โชคดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาฟังคลิปนี้ เพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยกำลังจะย้ายนะคะ ย้ายตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคมถึงวันที่ 1 ธันวาคมนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยดาวมฤตยูจะย้ายเข้ามาอยู่ในตำแหน่งสังคมนั่นเองนะคะ ต้องบอกก่อนว่าดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันแบบพลิกนะคะ แบบว่ากระทันหันทันที ไม่ทันตั้งตัวไม่คาดคิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อย้ายเข้ามาอยู่ในตำแหน่ง สังคมแล้วนะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยอยากพบอยากเจอผู้คนน้อยลง เอ๊ะ ยังไงนะคะ ก็ดาวมฤตยูนะคะ character ของเขาหรือว่าลักษณะนิสัยของเขาก็คือเป็นดาวที่ลึกลับนะคะ ดาวที่ไม่ชอบเจอผู้คนเท่าไหร่นะคะ ดาวที่เรียกว่า introvert ก็ว่าได้นะคะ introvert ในที่นี้ก็คือเก็บตัวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นพอย้ายเข้ามาอยู่ในตำแหน่งสังคมแล้วอ่ะ คุณน่ะจะเลือกคบเพื่อนมากขึ้นนะคะ ไม่ค่อยอยากสุงสิงกับใครถ้าไม่จำเป็น เพื่อนคุณน่ะจะน้อยลง แล้วก็คุณจะออกสังคมน้อยลงอ่ะ ออกงานน้อยลง หรือว่าไม่ค่อยอยากไปไหน อยากอยู่กับบ้านนะคะ ไม่ค่อยอยากเจอใครอะไรแบบนี้ หรือในทางกลับกันนะคะ คุณจะกลายเป็นคนที่คบคนได้ทุกสถานะเลยนะคะ มีเพื่อนทุกรูปแบบทุกฐานะนะคะ หรือทุกอาชีพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลากหลายมากๆนะคะ แล้วก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ ต้องมาดูพื้นดวงนะคะ ประกอบกันว่าในพื้นดวงของคุณเนี่ยมีดาวตั้งรับอะไรบ้าง แล้วก็ลักษณะนิสัยส่วนตัวของคุณเนี่ยเป็นอย่างไร สถานการณ์ในชีวิตคุณเป็นอย่างไรนะคะ ถึงจะรู้ว่าแนวโน้มของดาวเนี่ยมันจะไปทางไหนนะคะ แล้วก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในหมู่เพื่อนพี่น้องของคุณนะคะ บางท่านเนี่ยนะคะ ต้องเรียนตามตรงเลยว่าอาจจะได้รับข่าวร้ายจากเพื่อนหรือคนรู้จักก็ได้นะคะ เพราะว่าดาวมฤตยูอ่ะมันเป็นดาวแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นดาวแห่งอาเพศภัยด้วยอ่ะนะคะ ก็ต้องบอกกันตรงๆ ต่อมาค่ะ ดาวพุธนะคะ ดาวพุธเป็นดาวที่เกี่ยวกับการสื่อสาร เอกสารสัญญาต่างๆ คำพูด การเดินทาง พวกนี้นะคะ แถมยังเป็นเจ้าบ้าน คู่ครองและครอบครัวของคุณด้วยนะคะ จะย้ายเข้ามาในตำแหน่งบริวารนะคะ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ ตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคม ถึงวันที่ 27 กรกฎาคมค่ะ ช่วงนี้เนี่ยคุณก็จะได้พูดคุยสื่อสารกับบริวารของคุณมากขึ้นนะคะ ซึ่งบริวารในที่นี้นะคะ ก็จะเป็นตั้งแต่บุตรหลานนะคะ ลูกจ้าง ลูกน้องของคุณ คนที่อยู่ในความดูแลของคุณ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่คุณดูแลส่งเสียอยู่เนี่ยนะคะ แล้วก็ดาวพุธเนี่ยจะส่งผลทำให้คุณนะคะ เป็นคนคุยสนุกน่าฟัง สนุกสนานเฮฮา ช่วงนี้นะคะ คุณจะสนิทสนมกับคนในครอบครัวเป็นอย่างดีเลยแหละนะคะ เหมือนเพื่อนคุณเลยแหละนะคะ แล้วก็ครอบครัวของคุณนะจะให้ความร่วมมือช่วยเหลือสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีเช่นกัน ซึ่งน่าชื่นใจมากๆนะคะ ฟังดีๆนะ คนโสดมีโอกาสพบรักกับคนที่อายุน้อยกว่า นะคะ ไม่เลวเลยใช่ไหมนะคะ หากไม่มีใครช่วงนี้คุณก็จะทำตัวเหมือนเด็กนะคะ คนโสดถ้าเกิดว่าช่วงนี้บอกว่า เอ้ย ฉันไม่อยากมีแฟนนะคะ คุณก็จะทำตัวเหมือนเด็ก หรือว่ารู้สึกว่าคุณน่ะเด็กขึ้น ดูเด็กอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์เป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องความรักและการเงินนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าบ้านสังคมและโรคภัยของคุณด้วยนะคะ ย้ายเข้ามาในตำแหน่งครอบครัวค่ะ ตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคม ถึงวันที่ 8 สิงหาคม ช่วงนี้เนี่ยนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ ระวังคนในครอบครัวป่วย ระวังคนในครอบครัวเนี่ยป่วยนะคะ ก็ให้ดูแลกันให้ดีนะคะ หรือคนในครอบครัวมีเกณฑ์ต้องเดินทาง มีเกณฑ์สูญเสียทรัพย์สินบางอย่างนะคะ หรือช่วงนี้นะคะ ไม่ค่อยได้เจอหน้าคนในครอบครัวเท่าไหร่ ในขณะเดียวกันครอบครัวของคุณช่วงนี้ก็เหมือนเพื่อนของคุณสนิทสนมรักกันดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ดูแลกันให้ดีนะคะ เรามีครอบครัวเดียว ต่อมาค่ะ ดาวอาทิตย์นะคะ ดาวอาทิตย์นะคะ หรือว่าพระอาทิตย์ของเราเนี่ยแหละนะคะ เป็นเจ้าบ้านอุปสรรคนะคะ และจะย้ายเข้ามาในตำแหน่งบริวารนะคะ ตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคม ถึงวันที่ 17 สิงหาคมนะคะ 1 เดือนเต็ม เพราะฉะนั้นจะส่งผลทำให้ช่วงนี้นะคะ ผู้ที่เป็นบริวารของคุณนะคะ จะมีความโดดเด่นหรือมีความดื้อรั้นเป็นพิเศษ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นดาวพระอาทิตย์ไงนะคะ พระอาทิตย์เนี่ยเขาก็จะเกี่ยวกับเรื่อง ความเป็นผู้นำ ความโดดเด่นนะคะ ความ นั่นแหละนะคะ ความโดดเด่น บริวารในบ้านในที่นี้อย่างที่นานาบอกไปนะคะ ก็หมายถึงลูกน้อง ลูกจ้างบุตรหลาน คุณพ่อคุณแม่ ใครก็ได้ที่คุณดูแลอยู่นะคะ ก็ จะไม่ค่อยเชื่อฟังคุณเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เป็นเจ้าบ้านอุปสรรคเนาะ เข้ามาในตำแหน่งบริวารนะคะ ก็ให้สื่อสารกันด้วยเหตุผลนะคะ บางท่านเนี่ยบริวารของคุณอาจจะนำเรื่องลำบากใจหรือว่าเดือดร้อนมาให้ หรือเขาอาจจะมีเรื่องลำบากใจหรือเดือดร้อนเนี่ยทำให้คุณเนี่ยไม่สบายใจไปด้วยนะคะ หรือคุณอาจมีคนอายุน้อยกว่าที่ไม่ค่อยชอบคุณเท่าไหร่หรือว่าทำตัวเป็นศัตรูกับคุณ อันนี้ก็ให้ระวังให้ดีๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ คุณก็ไม่ต้องทำอะไรเลย ต่อมาค่ะ ดาวดวงสุดท้ายนะคะ ที่จะย้ายในเดือนนี้นั่นก็คือ ดาวพุธอีกแล้วค่ะ ดาวพุธเดินเร็วมากเลยนะคะ รีบนะคะ ดาวพุธนะคะ เจ้าบ้านครอบครัวและคู่ครองของคุณนะคะ จะเข้ามาในตำแหน่งอุปสรรคอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคมถึงวันที่ 20 สิงหาคมเลยนะคะ ช่วงนี้ขอให้ระวังคำพูดให้ดี เพราะว่าคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะพูดแล้วคนจะเข้าใจเจตนารมณ์ของคุณเนี่ยผิดไปนะคะ พูดแบบนี้เข้าใจว่าเราเนี่ยหวังร้ายอะไรก็เป็นได้นะคะ ก็ขอให้รอบคอบให้มากๆ รวมถึงเรื่องเอกสารด้วยนะคะ ดาวพุธเป็นเจ้าบ้านคู่ครองแล้วก็ครอบครัวของคุณเมื่อเข้ามาอยู่ในตำแหน่งอุปสรรคย่อมไม่ส่งผลดีนะคะ พวกเขาเนี่ยอาจนำเรื่องไม่สบายใจมาให้คุณหรือเกิดอุปสรรคอะไรบางอย่างนะคะทำให้คุณเนี่ยต้องเป็นห่วง แต่ไม่ว่าอย่างไรนะคะ คุณควรตั้งสติและใจเย็นค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะ จะผ่านพ้นไปได้ และยังเป็นช่วงเวลาสั้นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลใจมากนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็เป็นดวงโดยรวมนะคะ แบบกว้างมากๆ ขอย้ำว่ากว้างมากๆนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ตรงนะคะ กับบางท่านก็ได้นะคะ เพราะว่านานาไม่เห็นพื้นดวงคุณเนาะ เลยไม่สามารถเฉพาะเจาะจงให้ทุกท่านได้นะคะ ก็เป็นดวงโดยรวมนะคะ ที่เอาไว้ฟังไว้เป็น ไกด์ไลน์นะคะ หรือว่าเอาไว้เป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ พื้นฐานนิดนึงแล้วกันนะคะ ในแต่ละเดือน ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจอยากจะดูเป็นการส่วนตัวก็ทักนานามาได้เลยนะคะ ตามที่ไลน์นานาได้ขึ้นไว้นะคะ สำหรับเดือนนี้นะคะ นานาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ